สวัสดีค่ะนะคะ พอไลฟ์สดเสร็จนะพี่น้องต้องมาเฮ็ดงานนะคะ อันนี้คือ จะไส้กรอกนะคะ พี่น้องอันนี้ก็ นะป้าก็เร่งค่ะว่าแดดเดี๋ยวแดดหายนะคะ พอหลังจากที่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวป้าให้เบิ่งเราหมักไว้สองชั่วโมงตอนที่ป้าไลฟ์สดใช่ไหมคะกลิ่นหอมมากนะคะ พี่น้องเห็นไหมเนื้อแดงทั้งนั้นเลย เนื้อแดงๆใช่ไหมคะก็ต้องใช้ผ้าปิดด้วยนะคะกลัวแมลงวันนะคะ อันนี้ก็ ไส้ค่ะพี่น้องนะคะไส้นะคะเราล้างไส้นะคะแช่พอเสร็จแล้วก็เอามาเสียบที่นี่นะคะ ก็พยายามใช้นะคะน้ำมันช่วย เพราะว่ามันแห้งนะคะ เพราะว่า ในจุดนี้เพราะว่าเราอะนะคะเอ่อไม่มีมันนะคะ อันเนี้ยนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมป้าก็ใช้ใช้กลวยนะคะ ขนาดเล็กนะคะปานกลางแล้วก็หมุนหมุนค่ะ นะแล้วก็เนี่ยไว้ทำทานเองค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าทำทุกปีนะคะงวดนี้ไม่ทำพริกนะคะไม่ใส่พริกเพราะลุงไม้เขาบอกเผ็ดเขาจะไม่กินนะคะ อันนี้เห็นไหมคะได้ไส้กรอกนะคะป้าจะมาตากตรงนู้นเดี๋ยวมายัดอีกทีหนึ่งนะคะ แป๊บนึง โอ้แดดหายหมดที่นี่ โอ้ติดไลฟ์สดพี่น้องเลย นะคะ อันนี้ก็จับมาค่ะพี่น้องนะ นะนี่ จึงไม่ต้องล้างนั่นก่อนนะป้าไม่มีเวลาเลยพี่น้องนะคะ เร่งอยู่นี่ต้องไปล้างน้ำก๊อกนะคะทีนี้ก็ช่วยใช้น้ำมันนะคะเสียบเข้าไป นี่ ก็ค่อยๆทำกับพี่น้องนะคะ มันต้องไปล้างน้ำในก๊อกก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่านี่ป้าใช้ไส้แห้งเข้าไปเลยนะคะก็จะกดให้มันนิดนึง เดี๋ยวมันจะเสียบง่ายนะคะเรากดให้มันเนื้อโผล่ออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็จะได้แบบ เอ่อมันจะได้แบบยัดง่ายนิดนึงนะพี่น้อง นี่นะคะ อืมอืม ใช้เนื้อแบบ มันเป็นเหมือนตัวกลวย นะโผล่เข้าไป มันจะแบบง่ายนิดนึงนะคะใช้น้ำมันช่วย ใช้น้ำมันช่วยค่ะ เพราะมันไม่มีมันเลยนะคะเนี่ยเราก็จะเสียบไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำไป จะร้อนไม่ได้เดี๋ยวไส้แตกนะคะ ไส้หมูเนี่ยค่ะ ค่อยๆทำ ไส้ยาวค่ะป้าตัดเป็นชิ้นๆประมาณ เมตรหนึ่งเงี้ย ถ้าเราไม่ค่อยทำมันก็จะ เอ่อเส้นมันขาดนะ มันจะเสียเวลาเรานะคะ ประมาณกี่กิโลได้ประมาณสี่สี่กิโล ห้ากิโลได้ค่ะ เนื้อล้วนๆเลย ฮึบนี่นะคะฮึบฮึบถูฮึบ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  บางครั้งก็ง่ายนะคะ เพราะเมื่อก่อนนี้เคยล้างไปเรียบร้อยแล้วเราเข้าตู้แข็งแล้วทีเนี้ยมันก็หดใช่ไหมคะ โอ้เส้นนี้ยาวมากเลย นี่ทำเผื่อลูกค่ะพี่น้องนะคะ เพราะเราทำกินทุกปีเราไม่ได้ทำเยอะนะคะปีต่อปี พอเราทำเสร็จแล้วก็แช่แข็งอันนี้ตากแดดได้สักแดดหนึ่งก่อนให้มัน เอ่อยังไงนะคะพี่น้องให้มัน เอ่อให้มันเปรี้ยวนิดหนึ่งนะป้าไม่ชอบเปรี้ยวมากๆแล้วก็กินกับผักสลัดนึกอยากกินค่ะ ยิ่งลดความอ้วนอยู่ <laughs> แต่ความอยาก <laughs> กินกับข้าวเหนียวเงี้ยเวลาเราเกิดเดือนหน้าป้าไปทำงานป้าอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ทำช่วงนี้ก็ว่างนะฮะ ไม่รู้เจ้านายไม่เห็นอีเมลมาเลย มันจะไล่ออกหรือจะอยู่ยังไงหรือให้กูป่วยป่วยต่อไหม ป่วยต่อก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> กูก็จะไม่ต้องทำงานกูก็ได้กินกินป่วยเหมือนเดิม อ่า เราก็อยากทำงานนะฮะพี่น้องเพราะว่า มันกลัวหมอก็กลัวแบบเราไปโดน คนกลั่นแกล้งอีกเดี๋ยวกลัวจะประสาทกินนะ กลัวจะฆ่ากันตาย <laughs> เออนะคะพี่น้องอ่ะนี่เห็นไหม นี่เราก็มือจับน้ำมันค่ะนะคะ จับแบบเนื้อนะคะจับเนื้อนะเข้ามานี่ นะก็พยายามใช้น้ำมัน ช่วยด้วยนะแล้วก็ ลงไป ค่อยๆดันลงค่ะพี่น้องนะคะจะดันแล้วก็มือช่วยด้วยนะคะ หอมหอม มันก็ไหลออกมาเองใช่ไหม ใช้น้ำมันช่วยค่ะ ฝนจะตกไหมเนาะดูฝน นะยัดไปเรื่อยๆกับพี่น้องนะคะ แดดก็จะหายหมดแล้วยังร้อนอยู่ สีสันน่ากินค่ะพี่น้องนะคะ ไม่แน่ฝนอาจจะตก <laughs> ขยันทำกินพี่น้องเราไม่อดตายค่ะ นะทำขายก็ได้นะคะ เขาขายก็กิโลสิบห้า ถ้ามีแต่เนื้อล้วนๆก็กิโลสิบแปดนะคะ หมูแพงมากพี่น้องถ้าเราขายเป็นชิ้นน่ะ นะย่างขายทอดขายอ่ะจะได้กำไรดี ขายเป็นกิโลอ่ะไม่มีกำไรเยอะหรอก เพราะหมูแพง ของแพงมากค่ะตอนนี้ เออเห็นไหมเราก็เป็นผลสำเร็จนะคะ นี่เห็นไหมแล้วก็เป็นผลสำเร็จค่ะพี่น้องนะ แล้วก็นี่ใช่ไหม พอดีเลยได้ยาวๆแล้วก็บิดค่ะพี่น้องนะคะจับบิดเลยนะคะกะเอาค่ะนะคะ นี่เห็นไหมจับบิดเป็นข้อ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 นะคะ ถ้าเราไม่ยัดแน่นมากเนี่ยมันก็พอดี นะพี่น้องมันก็พอดีเลยนะคะ เพราะว่ามันไส้แห้งมันอาจจะยากนิดนึง นะถ้าไส้สดๆเลยทำเลยมันดีนะคะแต่มันหายากไส้สดนะคะ อืม เราทำชินมือแล้วเมื่อก่อนอู้ป้าทำทีสามสิบสี่สิบโลหกสิบโล คือทำแล้วก็ทำเป็นสนักนะพี่น้องทำขาย ทำไปขายแบบงานงานแบบ งานเอ่อเขาเรียกอะ festival นะคะ ช่วงนี้มันหน้างานด้วยนะคะป้าเสียดายมากๆเลย ถ้าลุงไม้ไม่หยุดนะโอ้ป้ายังสู้อยู่นะคะ ตอนนี้เขาเปิดแล้วก็โทรมาตามเรื่อยๆว่าโอ้มาขายไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า ชื่อเสียงป้าน่ะขายอ่ะขายดีค่ะเพราะว่าลูกค้าติดแล้วนะคะเสียดายมากๆนะคะเห็นไหม เนี่ยได้เส้นยาวค่ะพี่น้องนะคะเราก็เอาไปขึงนะคะตากเป็นสองเป็นสองอ่าสองนั่นเลยสองชั้นนะคะนะมันจะได้น้ำหนักเท่ากันนะคะนี่เห็นไหม นี่ไส้กรอกใช่ไหมอ่าได้ละตากแดดค่ะสีสวยมาก สีสวย ลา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  โอเคนะคะอันนี้เราก็เก็บไว้ก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่า อ่ะวิดีโอทำแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเนี่ยเดี๋ยวจะรีบทำนะคะพี่น้องนี่เห็นไหมเครื่องนะคะพี่น้อง นะเราก็มี ปลดสวิตช์เปิดนะเครื่องแบบนี้หาซื้อได้ง่ายค่ะพี่น้องนะคะตามร้านนะคะป้าจะเร่งทำงานต่อนะคะพี่น้องขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะ